สบายดีทุกคนืัอนี้เขามาอยู่ที่เขตห้องหมอหมู่สดทุกคนเนาะซึ่งเป็นเขตเมืองจจนทบุรนะีเนาะซึ่งเขาเห็นเ่าเนาะแต่ก่อนอยู่ด้านหน้าเนาะอยู่เขตหน้าห้องหมอโมู่สุดหลังเกานะ่าเนาะตัวนี้เ็คือหลังเกา่าจะมี้านขายเครื่องขายอย่างอยู่ในจุดนี้นะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้มันจะบุญมีแล้วแล้วก็เคี้ยวลงไปพวกนั้นยังจะมีบอลลี่จันไดเดี๋ยวเอพาพาทุกคนไป่งเนานะอยู่ด้านหน้าของโมู่สด หลังใหม่ก็มีบดขายเครื่องอยว่ฮะเดีว่าตามที่เขาเห็นขเขานะเพิ่นลงเพจล,ลงอย่างเนเพื่อนบมให้ขายเนาะนเก็บแบบจัดระเบียบเป็อย่างประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปอัพเดตเพิ่้นว่ามีบอรหรือบุมีจังใดเนาะส่วนอยูอ่ด้านหน้าของหมอโม,อมอสุดตึกเก่านี่เป็นบุญมีแล้วทุกคนแต่ก่อนแล้วมันมีเนาะเขาสงเกเดตรงจะมีอยู่ด้านหน้าจะมีเลี้ยนอยู่แถวเนี่ยแหละ แต่ว่าเามามือนี้มันโบเห็นแล้วเนาะพามาถ่ายคลิปกันเพื่อก็เห็นอยู่นะทุกคนตลอดมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่ามาที่นะี่มีแต่รถเนาะรถจอดอยู่ผมบ็ให้ขายแล้วจะเป็นด้านหน้าหงหองค์โมโหสดหลังเก่าตึกเก่าเนาะอยู่เขตที่เราคีรถขี่อยู่นี่ที่นี้จะมีบทขายเครื่อง อยมีแล้วทุกคนว่างเปล่านี่จุดนี้เนาะมันก็เป็นระเบียบอีกจุดหนึ่งเนาะนี่มานี่ยังเห็นอยู่ทุกคนมานี่มีอยู่แต่จุดนั้นบุห็นแล้วมานี่ยังมีอยู่เดี๋ยวไปเบื้องเนาะไปเบืงง้องอันจุดเบื้องทางนาเอาเลย อยูด่ด้านหน้าห้องหมอโมอุนนี่จะเป็นถนนเสียดาฉลาดนะเนาะเสียหอทักแก้วโอ้ทุกคนตรงนี้อยู่ทุกคนจะ <c oughs> ว่าบ่มีเลยมอีอยู่คือ,อเก่านี่เขาเพ่นเพ่นล,เพนลงเพจลงอย่างเนาะเพ่นบ่ให้ขายเลยต่ว่ามาเฮายังสังเกตเห็นอยู่ การกินนเสื้อผ้าใส่ล้อสลิงมาอยู่เลยเป็นล้อมาะแ,แต่ก่อนเป็นห้านตั้งอยู่เลยลอรอกำลังมารือว,ว่าตอนแรงแล้วเขาเจ้าจึงมาานะอันนี้จะเป็นตึกห้องหมอห้องซดหลังใหม่นะ ข่าวสุดแล้วนี่ม่นท่านประธานประเทศเนาะท่านของร้นศรีสุดิตเพิ่งจะมาเยี่ยมยามเนาะมากวดเบิง่งเห็น่นลงเพจลงข่าวอยูม่มาติดตามดกดด่าเบิง่งงอ๋าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะตามพอกเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคนเอามาอัปเดตเบิง่งท่านใครเพื่อเชื่อว่าซบูมีอย่างนี้อยู่เนาะเอาแล้วพบกันใหม่ทุกคนส,สบายดีเนาะ